Timeline เนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับ หลังจากที่ ไล่ผลแล้วเนี่ยนะครับนะฮะ หลังจากที่โรงพยาบาลรู้ผล positive แล้วเนี่ยนะครับโรงพยาบาลก็ต้องไปสอบสวนโรคนะครับ สิ่งแรกที่สุดก็คือหลังจากรู้ผลก็รายงาน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนนะครับนะฮะว่ามีเคสนะครับบวกเพิ่มขึ้น นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางทีมสอบสวนโรคก็ต้องลงไปในพื้นที่นะฮะนะครับ คือการสอบสวนเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับมันมีหลายวง กว่าจะสอบสวนแล้วบางทีเนี่ย บางวงก็ตามไม่เจอในช่วงแรก ต้องไปตามนู่นไปท่านไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วท่านไปอยู่ในหมู่บ้านไหนอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องตามลงไปอีกนะครับ ก็ต้องตามแต่ละพื้นที่ให้หมดนะฮะนะมันมีหลายวง นะครับ ในวงแรกติดวงในติดในวงก็เอาคนในวงมาหมดไอ้คนในวงหนึ่งก็ไปติดวงสองนะฮะเอาคนวงสองมาตรวจอย่างเงี้ยนะฮะก็ตามมาแล้วก็ไอ้คนหนึ่งวงแรกนี่ไปติดมาจากไหนก็เลยตามอีก เขามีขั้นตอนของ การทางระบาดวิทยานะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะแต่ทางนี้ก็พยายามให้เร็วที่สุดนะครับ โดยที่หลังจากที่ได้ Timeline แล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปให้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะในทุกครั้งนะครับ เพื่อที่ให้ท่าน เผยแพร่นะครับ แล้วก็ จะย้ำเตือนกับประชาชนว่าในจุดไหนที่มีความเสี่ยงนะครับ
ครับณปัจจุบันนี้ตัวเลขของคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยยังคงเพิ่มอยู่นะท่าน70กว่าคนแล้วเนี่ย
ใช่
ทางจังหวัดหรือทางโรงพยาบาลมีแนวทางในการที่จะไปออกตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่โดยเฉพาะ คนที่เป็นสัมผัสเสี่ยงสูงนะฮะท่านพอจะ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยเราต้องดูว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราหาสาเหตุได้ว่า ติดเชื้อจากใคร อย่างเช่นว่าเจอนายก นะเดินทางมาจาก กรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วนายขอติดเชื้อ แล้วเราเจอตรวจเจอนายขอ เราก็ตามไปที่นายกนะฮะแล้วก็ตามผู้สัมผัสใกล้ชิดของนายกทั้งหมดนะฮะ นะเขาจะมีวงรอบ นะครับเราก็ตามตรวจทั้ง3วงเลยนะฮะนะครับ แต่ในกรณีที่มันหาเชื้อไม่ได้ คือมาถึงก็เป็นเลยเนี่ย แล้วอยู่ในพื้นที่เรา แล้วก็บอกว่าไม่ได้เดินทางไปไหนเลย ไม่ได้เดินทางไปกรุงเทพนะฮะไม่ได้เดินทางไปจังหวัดเสี่ยง ไม่มีผู้ป่วยสัมผัส พวกนี้แอเรียตรงนั้นต้องปิดนะฮะนะครับนะแล้วก็ ค้นหาความเสี่ยงว่า กวาดเลยฮะนะทั้งหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยนะฮะว่าเขามีความเสี่ยงอย่าง มีใคร positive บ้างอย่างเงี้ยเขาเรียก active case finding ซึ่งตอนนี้เราก็ มีอย่างที่บอกนะฮะว่า เท่าที่รับรายงานว่าก็จะมีคลัสเตอร์เล็กๆ อยู่ประมาณ3คลัสเตอร์ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งกำลังหาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็จะทำ กำลังจะดำเนินการลงไปทำ active case finding นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ เรามีทั้งการตรวจแลบเนี่ยเรามีทั้งการตรวจ PCR คือวิธีมาตรฐานนะฮะแต่มันต้องใช้เวลานาน นะครับแล้วก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงนะครับเราก็จะมีเขาเรียกว่า rapid test antigen เนี่ย นะครับอันนั้นก็จะสามารถใช้เวลาการตรวจเนี่ยในเวลาสั้นๆแค่5นาทีก็รู้ผลเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ แต่ อย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าเป็น rapid test antigen บวกแล้วเนี่ยก็ต้องไปทำ PCR อีกทีหนึ่งเพื่อ confirm ผลนะครับ
คุณหมอครับถ้าดูจากคนที่ป่วยด้วยโควิดที่สุรินทร์เรามักจะมีอาการที่ปรากฏขึ้นคือช่วงประมาณสงกรานต์นะฮะท่านครับ
นะ
14-15 หลังจากนี้ไปเหรอฮะมันมีการประเมินไหมฮะว่ามันจะต้องมีปรากฏเชื้อออกมาช่วงไหนยังไงฮะ
เท่าที่ดูตอนนี้นะฮะ ในนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าทางจังหวัดสุรินทร์ของเราก็ยังไม่มีคลัสเตอร์ใหญ่ๆที่ระบาด ในจังหวัดเองเหมือนกับนครราชสีมานะครับนะซึ่งเจอ คลัสเตอร์ใหญ่จากหมูกระทะแล้วก็เจอคลัสเตอร์ใหญ่จาก การแพร่ระบาดภายในตัวของจังหวัดเองนะครับของเราเป็นลักษณะของการ ผู้ที่เดินทาง มาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วมาแพร่เชื้อในจังหวัดนะครับนะแต่ก็เราก็ยังแบบอย่าประมาทนะครับ เพราะว่า เราก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องที่มันมีเชื้อสามารถแพร่เชื้อมาจากทาง ประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเกิด มีการแพร่เชื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่ามีคลัสเตอร์ใหญ่ๆสักคลัสเตอร์หนึ่งนะเราก็มีความเตรียมพร้อมความพร้อมไม่เต็มที่ นะครับไม่ว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครุภัณฑ์ยาต่างๆนะครับรวมทั้งเตียงโรงพยาบาลสนามที่เราเปิดไว้เนี่ยเราก็คือเตรียมไว้พร้อมไม่ทั้งหมดแล้วนะครับนะครับ